โอ้โหมะม่วงมันมีเพี้ยเยอะจังเลยช่วงนี้ต้องฉีดซะหน่อย
ว้า เฮ้ย อ๋ออ๋อ อ๋อ
เฮ้ยเสียงไอ้หนุ่มนี่หว่าเฮ้ย
โอ๊ยทำไมเราพูดแล้วมันไฟออกวะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มคนนั้นมันดังโวกเวกวายแล้ววะเนี่ยให้มาหามะม่วงกินเฮ้ย ไอ้หนุ่มมึงทำอะไรเนี่ยอย่าบอกนะไปกินพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกที่ลุงปลูกไว้อะ
ผมเผ็ดไม่ไหวแล้วช่วยผมด้วย
เฮ้ยเอางี้เดี๋ยวรออยู่นี่แป๊บนึงเดี๋ยวลุงไปเอาน้ำมาให้แล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะ ไว้นี่ก่อน เฮ้ยกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้ำมีแค่นี้ด้วย เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงมีสระไปไปไป ลงน้ำก่อนลงน้ำก่อน
เฮ้ยลุงแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยตัวร้อนไฟเลยอะเฮ้ย
ตัว
เฮ้ยเฮ้ยหนุ่มไป
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยลุงหายแล้วลุง
เห็นไหมเล่าลุงบอกแล้ว เฮ้ยแต่บอกของลุงว่ามันมีจระเข้อยู่นะ
เฮ้ยลุง
รีบขึ้นมาเลยรีบขึ้นเร็ว
ช่วยผมก่อน
เดี๋ยวจระเข้มาเร็วเร็วเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา
จระเข้
ไปไปโอ้บอกแล้วอย่าไปกินพริกทำไมมันเผ็ดที่สุดในโลกเลยเนี่ย